นางสาวทัศนีย์บูรณุปกรณ์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่าสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้การที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังอยู่ระหว่างการที่พิจารณาวาระครบ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่เป็นประเด็นที่ภาคสังคมให้ความสนใจมากกว่าสุดท้ายแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมาเป็นเช่นไรจะให้กลับมาทำหน้าที่ต่อหรือไปแล้วไปรับขณะเดียวกันหนังสือชี้แจงของพลเอกประยุทธ์ที่ส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญเห็นชัดว่าไม่ได้ความสำคัญกับบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดการที่พลเอกประยุทธ์ระบุว่าข้าพเจ้าจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ตราบใดที่ข้าพเจ้าไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตนในลักษณะที่เป็นเหตุให้เสียหายต่อประโยชน์ของประเทศประโยชน์สาธารณะของประชาชนแล้วระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของข้าพเจ้าก็ไม่ได้ขัดต่อหลักมาตรฐานสากลและเจตนารมณ์ของบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่อย่างใดการเขียนเช่นนี้คือการแสดงตัวตนอย่างชัดเจนว่าไม่ได้เคารพหลักการแห่งกฎหมายและไม่ให้ความสำคัญกับบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนางสาวทัศนีย์กล่าวว่านายมีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนายสุพจน์ไข่มุกกรรมการกรทนายจรัญภักดีธนากุลอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรวมไปถึงนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีรวมทั้งบรรดานักกฎหมายที่ได้ดิบได้ดีจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.แสดงออกถึงการออกมาอุ้มพลเอกประยุทธ์ชี้นำสังคมชี้นำศาลว่าต้องนับหลังจากรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลบังคับใช้ไม่ให้นับย้อนหลังไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อตอบแทนพลเอกประยุทธ์อุ้มให้มีตำแหน่งทางการเมือง อยากถามนายวิษณุและบรรดาองครักษ์พิทักษ์ประยุทธ์ว่าหากนับเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ตัวอะไรนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ไม่เข้าใจว่านายวิษณุถึงยอมทิ้งหลักการกฎหมายอุ้มศพพลเอกประยุทธ์ต่อไปเพื่ออะไร เมื่อพลเอกประยุทธ์พยายามทำตัวเหนือกฎหมายเสพติดอำนาจไม่ยอมลงจากตำแหน่งในสายตาวิษณุยังไม่เห็นคนไทยทั้งประเทศว่ากำลังลำบากแค่ไหนหรืออย่างไรการทำลายหลักนิติรัฐ ทิ้งหลักการกฎหมายเพื่อคนคนเดียวมันคุ้มกันหรือไม่